กติกาเกมนี้นะครับผมใครดึงเงินได้เอาไปเลยแต่ข้อห้ามก็คือห้ามทำกระป๋องหล่นถ้าทำกระป๋องหล่นแม้แต่กระป๋องเดียวไม่ได้รับตังค์โอเคไหมโอเค ตัวอย่างนะครับให้ดูเป็นตัวอย่าง
เฮ้ยผมให้เราเมื่อกี้
เนี่ย
ลองมึงแล้ว
เนี่ย คนแรกนะครับผมเริ่ม
ไอ้ดอกล้ม มาได้ มาได้
ดึง
เฮ็ดอันนี้เอามือตีเอามือตี
เอาอีกไปเลย
เอาอันนี้
ไปเลยนะ
เฮ็ดคือเก่า
อย่าดึงอย่าดึงจับไม่จับไม่
ไปนี่บัดนี้ไปนี่บัดนี้ เฮ็ดค่อย
ระวังระวังระวัง
ๆ
อะไรยาย
อย่าดึงเลย
บ่ได้ดึงเพราะว่ากูจับละ
จับไป
เอา
จับไปทั่วพี่
โอ้อันพี่
โอ้ยว่าอะไร
แม่มันหยัง
เราต้องไปย้ายเราต้องไปมาเด็กหน่อยมาก่อนนะ
มาระวังมาเลยผมมีแต่ผู้ย่านกูเฮ็ดเอาผู้เดียวเด้อเฮ็ดเอาผู้เดียวเด้อ
โอ้ย
ย่านเฮ็ดมันได้ดอก
โอ้
บ่ต้องดึงบ่ต้องดึง
จับจับเฮ็ดมือหน่อย
โอ้ ไป
โอ้ยติดล่มแล้วแม่
โอ้ มายายเอา โอ้ย
มันเฮ็ดแหงมันเฮ็ดแหง
อย่าดึงยายอย่าดึง
บ่ได้ดึงนี่ล่ะ
มันสั่น เอาอีกเอาอีก เงี้ยงเลย
บ่
มือนี่ยังจับบ่ออก
ตึกเลยตึกเลย
ปีตั้งสตินะลูก
พอมึงพอมึงมีตั้ง
จับใบลอยก้อนห่วย
ตัดยังไง
แม่นั่นน่ะได้
เออ
อุ้ยขนลุก เอาไฟพอพอ
เต่าก็ได้วะ
นิ่งๆไง
เขาบอกว่าใจเย็น
โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม